นี่คือ ปายฮอทสปริงสปารีสอร์ทนะคะ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จิกมาพักที่นี่นะคะ ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากเลยค่ะ มีพนักงานมาต้อนรับนะคะ แล้วก็มีพนักงานช่วยเข็นกระเป๋าเข้าไปให้ที่ห้องพักด้วยนะคะ สะดวกสบายค่ะ รีสอร์ทกว้างขวางนะคะ เหมาะแก่การมาพักแบบครอบครัวนะคะ มีบ้านเป็นหลังๆให้ด้วย จะเป็นห้องก็มีนะคะ แต่ว่าจิกเลือกพักที่เป็นหลังๆ เพราะว่ามากับครอบครัวนะคะ เป็นส่วนตัวดีค่ะ อันนี้ตามทางเดินนะคะ ก็จะผ่านบ้านหลายหลังอยู่นะคะ ของจิกจะอยู่ข้างในค่ะ ค่อนไปทางใกล้ๆสระว่ายน้ำนะคะ ดีค่ะ จิกพักหลังนี้นะคะ เราเข้าไปดูห้องพักข้างในกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ที่นอนนะคะ ห้องดูทีวีค่ะ ก็คือดูจากเตียงนอนได้เลย มีน้ำร้อน มีกาต้มน้ำร้อนนะคะ อันนี้ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ห้องน้ำนะคะ สะอาดค่ะ แบ่งแยกระหว่างห้องน้ำ อ่างอาบน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำอยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้เป็นฝักบัวเอาไว้อาบน้ำนะคะ ข้างนอกนะคะ หลังจากที่สำรวจห้องพักแล้วออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะ กว้างขวางนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะคะ ไม่ร้อนค่ะ เป็นร่มเงานะคะ แล้วก็มีน้ำแร่ธรรมชาติสำหรับเราแช่ แช่ตัวนะคะ <coughs> อันนี้เป็นบ่อ <coughs> บ่อแช่ธรรมชาติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อเล็กหน่อยนะคะ เอาสำหรับว่าแช่แค่หัวเข่าลงไปได้ค่ะ อันนี้สระว่ายน้ำนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นเหมาะสำหรับมาพักผ่อนจริงๆเลยค่ะ ติดกับแม่น้ำปายเลยนะคะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่มากค่ะ มีลูกค้าลงมาเล่นน้ำไม่มากนะคะ ไม่พลุกพล่านค่ะ เป็นส่วนตัวนะคะ อันนี้เป็นทางเดินที่ Jik Ja มาทานอาหารเช้านะคะ แบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เดินมาจากที่พัก ไม่ ไม่ไกลนะคะ เดินมา ก็จะมีอาหารเช้า ติดแม่น้ำปายเลยค่ะ ห้องอาหารเขานะคะ จะมีข้าวต้ม จะมีข้าวสวยนะคะ แล้วก็จะมีเบรคฟาสต์นะคะ นี่ค่ะ แม่น้ำปายนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ ตอน Jik ไปประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศานะคะ ไปมาเมื่อประมาณต้นเดือนพฤศจิกาค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เพื่อนๆมาพักผ่อนที่นี่ได้เลยนะคะ สะดวกสบายได้ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะคะ นี่ค่ะเป็นอาหารของเขานะคะ มีหลากหลายให้เราเลือกนะคะ อันนี้เป็นเบรคฟาสต์ อันนี้เบเกอรี่สลัดนะคะ นั่งทานไปเรื่อยๆค่ะ ชงกาแฟโอวัลตินตามสะดวกเลยนะคะ ดีค่ะ อาหารเช้าของ Jik นะคะ
ผมจะมาคืนให้ว่าดี ผมอยากให้เขารู้ว่า ผมอยากทำทุกอย่าง เพื่อให้เขารู้สึกดีๆเหมือนกับ
อาหารเยอะเลยค่ะ